สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงกระเด กลับมา Willingen อีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมา เบิ่งห้องให้แม่ย่านะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ ตอนที่มาหิมะบ่ตกนะคะมื้อนี้ตกค่ะนะคะ นี่กำลังตกนะคะ นี่ตอนเช้าเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยว สักหลังเที่ยงก็บ่ตกเดี๋ยวเอียงสิพาออกไปย่างเบิ่งข้างนอกนะคะ เข้าเมืองเก่าค่ะ Willingen นะคะ นี่ กำลังตกค่ะ ตกหลายเลยค่ะพี่น้อง นะคะ งามบ่ค่ะ จะฟ้าวเบื่อกันนะคะพี่น้อง ว่างก็มาเมืองนี้นะคะ มาเบิ่งเฮือนให้เพิ่นแหน่นะคะ เดี๋ยวมาพักผ่อนแหน่พี่น้องนี่เฮ็ดงานช่วง เยอรมันล็อกดาวน์นะคะ พี่น้องเยอรมันล็อกดาวน์ จนฮอดวันที่14เบิ่งค่ะเขาจะประกาศจั่งใดนะคะนี่กำลังตกนะคะ ค่ะพี่น้องกลับมาอีกแล้วค่ะ นี่ยังพามายางนะคะ มาเมือง Willingen นะคะพี่น้อง ช่วงนี้ว่างก็เลยพากันมานะคะ มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้หิมะตกค่ะแต่บ่หลายนะคะ อันนี้อันเก่ามานะคะพี่น้อง แต่เก่ามาตกหลายกว่านี้นะคะ หลังปีใหม่ สิย่างพาย่างไปเบิ่งเดี๋ยวเอาอาหารไปให้เป็ดก่อนค่ะอันดับแรก นะคะที่ คลิปนี้เอียงกับพาออกมาสูดอากาศพี่น้องนะคะ พามายางนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาอาหารไปให้เป็ดนะคะ หิมะบ่ตกหลายค่ะช่วงนี้ นะคะ แต่เก่าเต็มเบิดค่ะทั้งต้นไม้อันนี้มันบ่ตกนะคะเริ่มละลาย แต่มื้อนี้ก็ตกอยู่ค่ะแต่บ่หลายตอนเช้านะคะ ตกนิดหน่อย พายาง ตรงนี้สวยมาก นี่แม่น้ำค่ะ น้ำอันนี้มันก็มาจาก หิมะละลายล่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ พามาออกมาย่างออกกำลังกายค่ะ บ่หนาวปานใดค่ะ Wie viel Grad ตุ้ย heute?
0.
ทีนี้0 องศานะคะ มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ถือว่าใช้ได้ นี่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ อันนี้สะพาน อันนี้หม้องคนนั่งพักค่ะ คนออกมาย่างออกกำลังกายนะเก่ามาหลัง ปีใหม่นะคะ มาปีใหม่อยู่นี่นะคะหิมะตกเต็มเบิดในสะพาน นี่นะคะ สะพานรถไฟนะคะพี่น้อง
Brion nach Korbach, der Zug.
ขอปะ
Brion nach Korbach.
นี่มีรถไฟผ่านด้วยค่ะ นักคอปะ อ๋อ มันไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ นี่ พาออกมายาง อันนี้ผ้ายางนะพี่น้องยางกำลังกาย นี่เห็นบ่ค่ะ งามนะคะ นี่ น้ำนี่มันมาจากหิมะละลายนะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่ ไปต่อค่ะ จะเดินนะคะ อันนี้ตะเกามาเต็มเบิดค่ะหิมะอันนี้เริ่มละลายแล้วพี่น้อง เห็นไหมคะ ช่วงหลังปีใหม่เอียงมาที่คลิปก่อนๆ หิมะเต็มเบิดค่ะ หิมะตกก็สิสวยแบบนึงค่ะ แล้ว นี่ มารอเลยนะคะ ให้น้องเป็ดมารอเลย ค่ะ ครับเนี่ย น้องเป็ดมารอแล้วนะคะ นี่ ตามตูดเลย รู้ว่าจะมาให้อาหาร นะคะ ตามตูดเลย ที่รักเนี่ย คิดมา คิดมา เห็นนะคะ น้ำมันมาจากหิมะนะคะ นี่ มันก็สิไหลลงไปเลยค่ะ นี่